สวัสดีครับผมชื่อคือ วันนี้ผมจะมารีวิวรถไฟเหาะที่สร้างมาเองกับมือ กับเตียงสองชั้น เจ๋งไหม เออเนาะวางเตียงลงทำไม นอนเตียงสองชั้นได้ เนี่ยปีนบันไดขึ้นไปแล้วก็เล็งให้ตรง จะเจอบล็อกสแลมแล้วก็นอนใกล้ได้ ว่าใครชอบนอนชั้นแรกก็ ตัดไปนอนไม่ได้ด้วย โอเคกดไปตึ๊บแล้วมันจะมาเอง เอ้ยโฆษณามาอีกแล้ว นี่นี่ ตอนนี้ผมวัดเป็นขอเดานะว่าอ่านมา ประมาณ56วิถูกไหม น่าจะถูกแหละ เกมอะไรเนี่ย อ๋อ หากากบาทไม่เจอนี่ เกมไม่รู้ลองเล่นได้ไหม ไม่เอาดีกว่าจะแพ้แล้วไอ้เกียด ทุกคนอย่าทำเหมือนผมนะ ยังไงจะตายแล้วก็กดไป นี่ไงอุ้ยเกมค้างแย่แล้วเพื่อน อ๋อไม่แย่ จะมาลองนั่งดู มาแล้ว ว่างไป ลุย โทษทีนะ เพราะว่าเมื่อกี้สร้างแล้วคลิปหนึ่งนานมากเลย แต่พอดีพี่ผมลง YouTube ไม่ได้ พี่ผมบอกว่ามันมี อะไรนะ แล้วก็จำไม่ได้แหละ ไม่ลืม แมงมุม ตกผา ใช่ไหมล่ะ นี่ไง หยุดด้วย เอาจริงดิ นี่แน่ติดแงกเลย ถูกทิ้งไป ทำรูไว้เพื่ออะไรเนี่ย โทษทีนะ โทษทีนะ เปลี่ยนเกมได้ไหมเบื่อไป พูดผิดเบื่อไหมครับแปะ เปลี่ยนเกมดีกว่า นี่คือเกมเดี๋ยวกันนะเฮ้ย ใช่ผมบอก นี่คือเกม Mini World เราจะเล่น Mini World เราก็รอไปพิมพ์มั่วๆซัวๆไป เฮ้ยเมกพิมพ์แล้ว เอ้ย อ๋อ กดมั่วหรือเปล่า นี่ไงเฮ้ย เสียงดังมาก ในคลิปเสียงมันไม่ดังแต่ว่าของจริงดังมาก ลดเสียงก่อน เพิ่มเสียงนี่ ไม่ได้เล่นมาตั้งนานเสียงดังปิ๊ดเก๋ ตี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 เสียงอะไรไม่รู้ เล่นเดี่ยวก็เล่นเดี่ยวสิครับจะสร้างรถไฟออก เนาะ เฮ้ย โอ้ ถ้าเล่นมีเพื่อนก็อยากเล่นมีเพื่อนแหละ แต่จริงๆเลยตอนแรกว่าอยากเล่นสร้างรถไฟเหาะคนเดียว โอ้ยเกือบกดหยุดคลิปแล้ว เก็บของใส่กระเป๋า มีนี้ด้วย ต้องเก็บ มันต้องใช้ถั่วเหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่จ่าย เนี่ยมันไม่มีอะไรมีอะไรนะ นี่ไง2023เนี่ยกดไปปุ๊บหายไปเลย หามาคือแบบอะไร เราไม่รู้อะ นี่ไงเก็บได้ด้วย กดรับนะ รับอีกไม่ได้แล้ว แย่แล้ว กดมั่วเลย วันนี้เราจะมาพาทุกคนมา เดี๋ยวกันนะขึ้นจรวดกัน วันนี้เราจะมาพาทุกคนมาขึ้นจรวดกัน รอแป๊บหนึ่ง เราจะพาทุกๆคนไปขึ้นจรวด เดี๋ยวก่อนนะ ขึ้นจรวด ไหนนะจรวด ต้องค่อยๆหาก่อน นี่ไง ต้องการหมึกอันนี้ด้วย เพราะเราต้องการจรวดแล้วเราต้องเอานี้ปึ๊บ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 แล้วก็ขึ้นจรวดไป นี่ไงมีคำเขียนไปด้วย ซึ่งมันไม่ตรงกับเวลาเลยอะ วิจรวดมันไม่ตรงกับวิของจริงเร่งเลยวิ ซิ่ง วันนี้ผมจะปวดหัวเพราะเล่นเดี่ยว ยิงไปแล้ว ยิงไปแล้ว ใช่ไหม พอเราลงมาก็จะเจอสุสานพวกนี้ ที่เราต้องบินหาบล็อก เสาโทเทมนั้น สร้างเองได้นะ ไม่รู้อ่ะมันสร้างยังไงแต่ก็ลองสร้างดู ไม่รู้นะว่ามันสร้างยังไง ก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะไม่รู้อ่ะ แต่ก็ต้องการบล็อก อ๋อ นี่ตกใจหมดเลย ไม่ตกใจนะคะ ตกใจนึกว่ามา
เจ๊เรียนจอเรียเจ๊
อะไรนะคะตกใจนึกว่าแม่มา
ใครจะเอามาเพิ่มเนี่ย
แม่เล่นเกมอยู่ครับ
น้าเอจะมาขายน้ำเพิ่มแล้วเนี่ยเจ๊เอาไหม
นี่ไง นี่
เอาเจ๊กี่โมงก็มาก่อนแล้วสิคะเจ๊น้องวางแล้ว
อุ้ยลืมครับ โทษทีครับขออภัย
กินด้วย
มันต้องการของอะไรอย่างหนึ่งนะครับ
มากับน้ำไม่กิน ถ้าเขาว่าอีก
มันต้องการ บล็อก พวกบล็อก พวกอะไรพวกนี้อย่างหนึ่ง
ดูสิเอาแต่ตัวเองเนี่ย
ต้องการมันนะครับ
จะร้องไห้อะเดียวเจ๊จะเอาหน่อย
ใช่ครับบล็อกพวกนี้ แค่3บล็อก
ฮะ
อุ้ย โทษทีนะครับ3บล็อกนี้พอนะครับ
ฮะ
แล้วก็มาปลูกเขากัน ชั้นแรกเลยนะชั้นแรกอันนี้ ชั้นที่2นะครับ ควรเป็นอันนี้ ชั้นที่3นะครับ ก็ต้อง เปลี่ยนอัน นี้นะครับ แล้วก็ บล็อกไว้ สีอะไรก็ได้นะ นะครับ ต้องเว้นหนึ่งบล็อกด้วย ไม่ลืมบล็อกข้างๆสีฟ้า เป็นสี ม่วงในข้างนั้นก็เป็นสี ส้ม ปิ๊บ นี่ สื่อสารแต่วิธีการเรียนที่ถูกต้องเนี่ย วิธีการเรียนที่ถูกต้องเนี่ย เพื่อผม ยังมั่วซั่วแล้วทุกคนทำไม่ได้ก็ นี่คือวิธีการเรียนที่ถูกต้อง เห็นใช่ไหมงั้นอันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ